เล่นเกม SpyFall ในแอป WePlay ดีกว่า กดเตรียมตัว
คำใบ้ของคุณคือ วิเคราะห์ เริ่มอธิบายได้ค่ะ
วิเคราะห์ก็ต้องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แน่นอน ใบเสร็จแล้วมาหาตัว spy ต่อดีกว่า
เกี่ยวกับข้อมูล
เกี่ยวกับการทดลอง
ค้นคว้า
ค้นหาศึกษา
แล็บ
หาความรู้
เออเออจิงโจ้น้ำครับ
คนนี้ต้องเป็นแน่เลย วิเคราะห์กับจิงโจ้น้ำไม่เห็นจะเกี่ยวกันตรงไหนเลย
เบอร์ห้าเป็นสายลับค่ะ
หุยเอาสลับออกไปได้ตั้งคนหนึ่ง yes หลังจากนั้นเราก็ใบ้คำไปตามปกติจนกระทั่งมีคนใส่ร้ายเรา
ฉันว่าเบอร์สี่ต้องเป็นแน่เลย
เอ้า เบอร์สี่นี่มันเรานี่นาโหวตเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งมั่วฮะ มีคนโหวตเราเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามพวกเราเสมอกันก็เลยเล่นกันไปต่อเรื่อยๆ จนกระทั่งศึกรอบสุดท้ายได้มาถึง
วิจัยอ่ะไม่เหมือนเพื่อนตรงไหนอ่ะ
วายวายวายชาวบ้านเขาได้เขาว่าวิเคราะห์ต่างหากล่ะโหวตทำไมมีแต่คนโหวตเราว่า
เบอร์สี่เป็น spy
โอ๊ยฉันเป็น spy แหละเนี่ย